จุดเริ่มต้น มีบางช่วงเวลาที่ดูธรรมดาในสายตาโลก แต่ลึกลงไปภายในใจของใครบางคน มันกลับมีพลังยิ่งใหญ่พอจะเปลี่ยนเส้นทางของชีวิตทั้งชีวิตได้ อาจเป็นเพียงคำถามเบาๆที่ดังขึ้นในความเงียบ ชีวิตมีอะไรมากกว่านี้ไหม คำถามที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ในมิติของจักรวาล มันคือเสียงสะท้อนที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ตาเห็น เมื่อคำถามหนึ่งจุดประกายการกลับบ้าน ไม่มีใครสามารถบังคับให้จิตวิญญาณตื่นขึ้นมาได้ จิตนั้นจะตื่นก็ต่อเมื่อถึงเวลา เมื่อได้สัมผัสกับความรู้สึกอิ่มตัว เบื่อหน่าย หรือแม้แต่ความเศร้า ความโดดเดี่ยวที่ไร้เหตุผล ในความเวิ้งว้างของชีวิตที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบ บางครั้ง หัวใจก็ยังคงรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่ทั้งหมดของฉัน ไม่ว่าจะมีงานที่มั่นคง คนรักที่ดูเหมือนเพียบพร้อม หรือชีวิตที่คนอื่นมองว่าประสบความสำเร็จ แต่ทำไมข้างในยังรู้สึกว่างเปล่า ไม่ใช่เพราะชีวิตผิดพลาด ไม่ใช่เพราะโชคไม่ดี แต่นั่นเป็นเพราะ จิตเริ่มได้ยินเสียงของบ้าน จุดเริ่มต้นของการเดินทาง ความต้องการแรกเริ่มจึงไม่ใช่ความอยากธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นความกระหายรู้ในสิ่งที่ลึกกว่าสิ่งที่ตามองเห็น มันคือการเริ่มรู้สึกถึงแสงที่อยู่ข้างใน แม้ยังไม่เห็นชัด แต่รู้ว่ามีอยู่ เหมือนการเดินไปในคืนมืด แล้วเห็นประกายไฟเล็กๆที่ปลายทาง ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่รู้ว่าอยากไปให้ถึงตรงนั้น นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการกลับบ้านทางจิตวิญญาณ แล้วทำไมจิตต้องกลับบ้าน จิตแท้ของเราคือแสง เราต่างเป็นเสี้ยวหนึ่งของความรักบริสุทธิ์ การจุติมาในโลกนี้จึงเป็นเพียงการเดินทางผ่านม่านแห่งการลืม และภารกิจของเราคือระลึกได้ การที่เรารู้สึกเบื่อ เศร้า ว่างเปล่า ไม่เติมเต็มในชีวิตที่ควรจะสุข จึงเป็นสัญญาณว่า แก่นแท้ภายในกำลังร้องเรียก ว่าเราลืมบางอย่างไป เมื่อจิตเริ่มถามคำถาม เราอยากเข้าใจตัวเอง เริ่มอยากสัมผัสสิ่งที่ลึกกว่าการใช้ชีวิตเพียงแค่อยู่ บางคนจะเริ่มหันมาอ่านหนังสือพัฒนาจิต บางคนจะหันเข้าสู่ศิลปะดนตรี การทำสมาธิ หรือแม้แต่การเงียบและอยู่กับธรรมชาติ ทุกสิ่งล้วนคือเครื่องมือให้แสงภายในได้หายใจ ให้เราค่อยๆจดจำว่าเราคือใคร เรามาจากไหน เรามีอยู่ข้างในตัวเรามาตลอด การเบ่งบานที่ไม่ใช่การแสวงหา ผู้คนมักเข้าใจผิดว่าการเดินทางทางจิตวิญญาณคือการแสวงหา แต่จริงๆแล้วมันคือการจำได้ ไม่มีอะไรใหม่ให้ต้องไปหา เพราะแสงนั้นอยู่ในเรามาตั้งแต่ต้น เราแค่ลืม และการปลุกแสงนั้นขึ้นมา คือการให้หัวใจได้กลับมาจำบ้าน จุดเปลี่ยนจากโลกภายนอกสู่ภายใน เราเริ่มเปลี่ยนมุมมองของชีวิต จากทำงานเพื่อความสำเร็จ กลายเป็นทำงานเพื่อส่งแสง จากมองหาความรักจากคนอื่น กลายเป็นกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง จากอยากได้อยากมี กลายเป็นซาบซึ้งกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว แสงไม่เคยสอนให้เราหนีจากโลก แต่มันสอนให้เราเห็นโลกในมุมใหม่ ในมุมที่มีแสง และในมุมที่ทุกสิ่งล้วนคือโอกาสให้จิตเติบโต และเมื่อจิตพร้อมกลับบ้าน แสงจึงเป็นมากกว่าความรู้ แต่มันคือเสียงเรียกจากบ้าน คือความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นเพียงร่างกาย เราไม่ใช่แค่ชื่อ อายุ หรือบทบาททางสังคม เราคือแสง เราคือความรัก เราคือเศษเสี้ยวของแสงที่ถูกส่งมาเพื่อเติมเต็มภารกิจ และการเริ่มถามคำถามว่า มีอะไรมากกว่านี้อีกไหม จึงไม่ใช่ความสงสัยธรรมดา แต่มันคือการตื่นของจักรวาลภายใน จงให้เกียรติความสงสัยนั้น หากวันนี้ในใจมีคำถาม ชีวิตมีอะไรมากกว่านี้ไหม ขอให้รู้ไว้ว่า เราได้เริ่มต้นการเดินทางกลับบ้านแล้ว ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องมีใครเข้าใจ จงเดินต่อไปเงียบๆอย่างมั่นคง และในที่สุด เมื่อพร้อม เราจะได้รู้ว่าแสงนั้นไม่เคยหายไปไหนเลย